สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพามาชมคอนโด Walden Sukhumvit 39 คอนโด Low Rise ใกล้รถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์เพียง ห้า นาทีเท่านั้น ยูนิตน้อยเป็นส่วนตัว มีแนวคิดการออกแบบให้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัว การันตีด้วยรางวัลการออกแบบมากมาย ตัวโครงการมีห้องให้เลือกหลายแบบหลายขนาดเลยค่ะ เพื่อให้ตอบโจทย์แก่ผู้อาศัย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบห้องแบบ Duplex One Bedroom One Bedroom Plus Two Bedroom ขนาดเริ่มต้น สามสิบสอง ตารางเมตร ถึง แปดสิบเจ็ด ตารางเมตร ตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลใจกลางเมืองย่านธุรกิจที่สำคัญ และใกล้ห้างหรูอย่าง Emporium Emquartier และโรงพยาบาลสมิติเวช โครงการนี้ขายแบบ fully furnished นะคะ เฟอร์นิเจอร์นำเข้าสุดหรู ออกแบบเฉพาะของโครงการเลยค่ะ สิ่งที่ทางโครงการให้มากับห้องมาตรฐานก็จะมีชุดครัวครบเซต พร้อมเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน อ่างล้างจาน ตู้เสื้อผ้าสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ พร้อมฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัย